เขาไม่เขินกันหรอก
ครับ พร้อมครับ สวัสดีทุกคนทุกสื่อมวลชนเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน
ครับผม Once Upon a Toy's Journey ครับ ที่สยามเซ็น
งานขอชื่อเต็มได้ไหมชื่อเต็ม
สยามเซ็น Presents Once Upon ขอเพศที
อย่าพูดสยามเซ็นไม่ใช่สยามเซ็นเตอร์
SiamCenter Presents Once Upon a Toy's Journey
เออโดยปกติคือเป็นแบบพวกชอบอยู่แล้วไหมคะตัวการ์ตูน
ชอบอยู่แล้วครับ
ชอบอะไร
Toy Story
อ๋อ
เราดูมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เป็นหนึ่งความฝันวัยเด็กเลยล่ะ ที่ฝันตอนกลางคืน ว่าอยากเข้าไปในหนัง
เอออยากเป็นตัวอะไรอะ
ผมอยากเป็นบัสไลเยียร์คุณอยากเป็นอะไร
พีกอะค่ะ
ผมชอบวูดดี้ครับ เพราะว่าที่จริงอะผมคิดมาจากบ้านแล้ว
ทำไม
ผมคิดว่าคุณอะต้องตอบบัสไลเยียร์แน่นอน
ไม่จริงอ่ะผมอาจจะตอบตัวอื่นก็ได้
แต่คุณตอบบัสไลเยียร์นะ
ใช่
สนใจพี่หน่อย สนใจพี่หน่อยค่ะ
โอเค
ทำไมถึงชอบอะไรเกียเออ
คือตอนเด็กๆอ่ะผมชอบบัซไลเยียร์เพราะว่ารู้สึกว่าตัวละครเขามันเหมือนหุ่นยนต์ แล้วเราเด็กๆ เราชอบหุ่นยนต์ แล้วก็ พอได้ดูอ่ะก็คือตัวเขามีความเป็นผู้นำด้วยแต่ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไร แต่ก็ยังมีความที่จะอยากเป็นผู้นำ
เออ
อ่าแล้วพี่กับความเป็นวูดดี้มันยังไง
คือวูดดี้จะเป็นพระเอกที่ไม่ได้ perfect เท่าไหร่ ไม่ได้เป็นคนที่แบบ เป๊ะเป๊ะตามระเบียบเหมือนบัสแต่จะเป็นคนที่ บางทีมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ้างทำอะไรที่ผิดพลาดบ้าง แต่เขาเป็นคนที่จริงใจ ซึ่งผมคิดว่าผมก็ชอบคนจริงใจ
เออ
เขาทะเลาะกันนะ
ใช่เป็นคนข้างๆจริงใจไหม
สุดๆ
อืม
แล้วเมื่อกี้ได้เดินไปดูในงานยัง
ดูแล้ว
เดินไป
เป็น
ครับ
แล้วครับ
ไงบ้าง
น่ารักมาก คือบรรยากาศมันแบบ คือ อยากจะกลับไปเดินแบบ
เดี๋ยวไปอี
จริงๆ
ย้อน
กรอบ
จังๆอ่ะ
วัยเหรอ
เดี๋ยวไปอีกรอบ
เออ คือมันมีของน่าซื้อไปหมดเลย แล้วก็ มันพิเศษมากที่แบบเราไม่เคยเห็นตัวละครใน Toy Story มา X กับความเป็นไทย
อ่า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 
เออมันกิมมิกมันเจ๋งอ่ะ
ทุกคนเคยเห็นไหมล่ะครับบัสไลเยียร์ขี่ตุกๆอ่ะ
เออ
เคยเห็นหรือเปล่า
แต่ว่าจริงๆมีของที่อยากได้อยู่
มีครับ
เล็งไว้แล้วฮะ
มีผมเล็งมาละ
มีคนซื้อให้หรือยังคะ
มี
มีแล้วครับ
ผมก็รออยู่นะ
ถูก
คนซื้อให้
เอาผม คุณต้องซื้อให้ผมดิทองคุณอยู่ใต้เตียงเต็มไปหมด
อันนั้นในเรื่อง
ผมไม่มีตังค์ด้วยซ้
จริงๆเราคิดไหมว่าถ้าจะนอนอยู่แล้วมีของเล่นที่บ้านเรามัน มีชีวิตอ่ะ
เฮ้ย ผมเคยคิด
มันน่ากลัวไหมหรือว่ามันไงถ้ามองในมุม
ำน่ากลัว
<laughs> The Ghost มันน่ากลัวนะแต่ถ้ามองความฝันมันก็อ่ะเป็นไงเรา
ผม
เออเมื่อกี้
ชอบไหม
คือถ้ามองมุมแบบเด็กๆที่เราดูการ์ตูน
เราอย่าบอกชอบอยู่เลยจะน่ากลัว
Toy Story อ่ะ
เออ
มันจะแบบ สมมติว่าเราได้ออกจากห้องปุ๊บ อยากจะหันมามองว่า เอ้ย ขยับยัง
เออ
ขยับยัง เฮ้ย ขยับยัง
อ่า
แต่ถ้ามองในความเป็นจริงอ่ะ ถ้ามันขยับจริงผมก็วิ่งเหมือนกัน
เออ
เออ
แล้วคิดดูตัวที่เป็นตุ๊กตาแบบตุ๊กตาผู้หญิงอะขยับอะ
น่ากลัวน่ากลัว
เออ
อืม
ซึ่งที่บ้านเรามีอย่างนั้นมั้ยพวกหุ่นยนต์ตุ๊กตาอะไรมันมีไงถ้ามัน
มีแต่ยังไม่ขยับยังไม่ขยับ
แต่ขยับเราพี่ฟังด้วย อ่ะแล้วอย่างเพิ่มเมื่อกี้บอกว่าถ้ามันขยับมันจะน่ากลัว
น่ากลัวสิครับถึงเราจะชอบก็เถอะแต่ถ้ามันขยับจริงๆอ่ะ นึกภาพไม่ออกอ่ะเหมือน
เออ
เคยจินตนาการไหม
มันจะไม่ใช่หนังการ์ตูนแล้วมันจะกลายเป็นหนังสยองขวัญแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยน
แสดงว่าเดี๋ยวต้องไปเดินดูใช่ไหม
เป็นแนว ต้องไปเดี๋ยวเดินเข้าไปครับ
เออ
เล็งไว้แล้ว
เออวันนี้มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะได้ออกงานที่เจอแบบแฟนๆเยอะแบบนี้ที่แบบ
ดีใจเลยครับ
ใช่ก็เรียกได้ว่าเป็นงานอีเวนต์หลังจากละคร on ไปแล้ว
เออ
ซึ่งแบบทุกๆคนก็ มาลุ้นกันแล้วก็ยังมีคนมาระบายกับผมอยู่เลยเมื่อกี้เดินผ่านแล้วก็บอกว่า
เออเออ
เขาเอาสีมาเหรอ
ทำไมมันเศร้าจังเลยไม่ใช่ไม่ได้ระบายอย่างนั้นคุณ
อ๋อ
แบบระบายความในใจอะไรเงี้ยเออ
ระบายความในใจ
พี่รู้สึกอะไรมีใครตายปะ
ครับ ต่อคุณต่อเลยพี่เขารออยู่
อ่ะโอเคครับนั่นแหละก็ได้มาพูดคุยกันบ้างว่าละครเราเป็นยังไงแล้วทุกคนก็ลุ้นเราก็ดีใจที่แบบทุกคน enjoy กับละครเรา
อืม
เหลือแค่สองตอนสุดท้ายแล้ว
อ่ะ อย่างพอ EP ตั้งแต่ EP แรกจน EP ล่าสุดเวลาคนเขามาเจอกันเขาส่วนมากเขาจะถามอะไรเราบ้าง
เขาถามว่าขับรถไปไหน แล้วจะรอดไหม spoil ตอนจบหน่อย
อ่า เออ
แล้วเราจะไป spoil ได้ยังไงล่ะตอนจบอะ
อ่ะแล้วจะตอนจบเป็นยังไง happy ไหม
เออ
อะ
เออแอบถามหรือเปล่า
หลอกถามหรือเปล่า
ถามตรงๆแหละ
ถามตรงๆเนี่ยแหละ
<laughs> ไม่หลอกแกถามตรงๆเลย
ให้หลอกให้หลอกตอบไหมล่ะ
เออเออเราลองดูเราลอง
ไม่ได้เดี๋ยวโดนไล่ออก
อ่ะอย่างพี่คนเขามาถามส่วนมากมีเรื่องอะไรในตัวของเราเจ้า
คือมันก็จะเป็นตามช่วงเวลาถ้าเป็น EP แรกๆเนี่ย
อืม
หลายๆคนก็อาจจะอยู่ทีมแสนแก้วยังแบบว่าศศินทร์ทำไมถึงเข้ามาทำร้ายเราเข้ามาแบบหาเรื่องเราอย่างนี้
เออเออเออ
คะแนนลบคะแนนตัดสิน
คะแนนลบ พอช่วงหลังๆเนี่ยพอตอนที่เรารักกันแล้วอ่ะ
หึ
ทุก จริงไหมล่ะ
จริงครับ
เออรักก็ต้องพูดว่ารักใช่ไหม
ครับ
<laughs> เออตอนที่รักกันแล้วอ่ะทุกคนก็เหมือนเอาใจช่วยแล้วเปลี่ยนเป็นแบบมาอยู่ทีมเดียวกันแล้วก็ จะไป
ลบคะแนนเจ้าพ่อแทน
ต่อต้านเจ้าพ่อแล้วว่าแบบทำไมถึงต้องการความรักของเราสองคนอะไรเงี้ย
อย่างพอ EP ล่าสุดมันดูคลั่งรักกันมากรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่
รู้สึกว่าจริงมากเลยครับความรักเนี่ยมันทำให้คนตาบอด
คือเราข้างรักแบบนั้นเลยเหรอเออเราเป็นคนข้างรักแบบนั้นเลยเหรอ
คือไม่สนอะไรเลย
ศศินเป็นคนข้างรักแบบนั้นเลย
อ่ะ
ก็
ก็เขา จริงใจอยู่แล้วตั้งแต่แรกไงถ้าเขาชอบเขาบอกอยู่แล้วว่าถ้าเขาชอบใครรักใคร
อ่า
เขาก็จะบอกว่าเขารักพอเขารู้ตัวปุ๊บเขาก็
ใส่ไม่ยั้ง
ใส่เกียร์หมาวิ่งอย่างเดียว
ก็เห็น EP ล่าสุดมันน่ะที่ผมกำลังจะล้มน้องปิ่นก็
เออเออ
ล้มอีกแล้วเหรอ
ล้ม ล้มอีกแล้วล้มอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
เหนื่อยมาก
ล้มยังล้มมาอยู่ตลอด
จะตกเวที
ผมจะล้ม
เออ
น้องปิ่นก็ล้มนะน้อง
อ่า
เออ
สาวเขาเนี่ยเขาวิ่ง
เออ
คุณอย่าพูดอย่างนั้นได้ปะ
จับมือผมวิ่งหนีไป
เออ
รู้สึกผิดเหรอ
คุณอย่าพูดได้งั้นได้ปะผมดูแย่อีกแล้วนะ
ไม่แต่ว่าคนดูเขาก็มีหลายเสียงนะคือไม่ได้มีแค่ทีมศศินกับแสนแก้วแต่ละคนนี่คือทีมน้องปิ่นสงสารน้องปิ่นมาก
ใช่
เราดูเองเรายังรู้สึกว่า
สงสารมากน้องสาวผม
เฮ้ยเขาเออมันแล้วแต่มุมมองจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ต้องอธิบายเข้าใจว่าณสถานการณ์ตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
อืม
เราต้องไปก่อน
อืม
เราต้อง ไป
ในมุมของเราถ้าเราไปตัดสินกับแสนแก้วเรา
ทำแบบนั้น
ทำแบบนั้นไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าน้องปิ่น ไม่เป็นไรน้องปิ่นก็ยืนอย่างนั้นไปเถอะล้มไป
ผมว่าผมจะดึงน้องปิดไปด้วยนะ
น้องสาว
ค่อยไปเคลียร์กัน
ถ้าเป็นน้องสาวผมก็ต้องพาไปด้วยแหละจะปล่อยไว้คนเดียวได้ยังไง
แต่ว่าวันนั้นอ่ะมันมืดไงไฟดับ
เออ
อ๋อใช่
หาน้องปิดไม่เจอก็เลย
เขาใส่ชุดขาวขนาดดูหาไม่เจอลูก
พี่ก็ย้ำจังเลย
รู้สึกผิด
หากันเจอแต่หาเขาไม่เจอเนี่ยนะ
ใช่มันคว้าได้คว้าใครได้มาก่อนเลย
อ๋อ
สุดท้ายก็โดนลากกลับไปอยู่ดีเดี๋ยวก็เจอกันปิ่น
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
เจ้าพ่อมาแล้วนะ
อาจจะไปที่อื่น
อ๋อ
เออ
อ่ะแล้วถ้าเป็นจะเป็นตัวเราเราเลือกยังไง พีคถ้าเป็นตัวเราเราเลือกอะไร
มันมืดเออมันมืดขนาดนั้นเราคิดว่าเราจะดึงเราจะรับน้องปิ่นแทนหรือว่าเรา ไหลตามเรื่องไปเลย
ถ้าเป็นพีคพิมพล
ถ้าเป็นตัวพีคนะ
ถ้าผมเหรอณสถานการณ์ตอนนั้นเราต้องยอมทำในสิ่งที่จำเป็นมากกว่าก่อน
นั่นก็คือ
ก็อาจจะเป็นการ ชิงตัวเจ้าบ่าว
อ๋อ
แล้วค่อยกลับมาพอเคลียร์ทุกอย่างจบแล้วค่อยกลับมาคุยกับน้องปิ่นอีกทีหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้น้องปิ่นก็ล้มไม่มีสติอยู่แล้ว ถ้าเป็นเพร์ลอะ
ถ้าเป็นผมเองนะ ผมไปละ
ไปถึงทิ้งให้สองคนล้มไปเหรอ
ใช่ผมไปคนเดียว
ไปทำไมอ่ะ
ดีมากสุภาพบุรุษ
ไปคนเดียวหนีก่อนผมยอมหนีออกไปคนเดียวเลยให้ทุกคนให้สองคนได้ครองรักกันผมเสียสละเอง
อ๋อเป็นพระเอกไปซะแล้ว
ผมไปอยู่เกาะล้างคนเดียว
ไม่ไม่ มันตัวปัญหาค่ะ
ตัวปัญหาโอ้ยนี่ส่วนตัวมากเนี่ย ก็ณตอนนี้ EP 10 แล้วหลายๆคนก็ยังลบคะแนนสะสมอยู่
อ่า
ไม่ลบแล้วครับ
รวมถึงพี่ด้วย
ไม่ลบแล้วครับผมเจอล่าสุดเขาบอกบวกล้านแล้วนะพี่ไม่อัปเดตนะไม่อัปเดตนะ
อ่า เออตอนแรกโดน
ตอนนี้ไม่โดนแล้ว
ย้อนกลับไปดูแฮชแท็ก EP แรกๆสิ
คุณอย่าพูดถึงตอนแรกๆอย่างนี้ตอนหลังแล้ว
นี่คือทุกคนในนี่คุณแล้วเหรอ
บวกล้านแล้วตอนนี้
แม่ยอมรับเป็นลูกเขยแล้วเหรอ
เป็นมัมหมี่แล้ว
เขายอมรับแล้วเหรอ
ใช่
เรายอมรับต้องผ่านผมก่อนรู้เปล่า
อ้าว
อ่ะแล้วพี่ยอมรับไหมคะ
ยังไม่ชัวร์เหมือนกันต้องดูสถานการณ์ต้องดูการทำตัวของเขาก่อน
งั้นรอดู
ถ้าวันนี้สัมภาษณ์สื่อคุณพูดดีอะ ผมก็จะให้คะแนนคุณ
ครับ
ซึ่งโดยปกติเขาพูดดีไหม
พูดดีพี่ก็เคยเห็นนี่ น่ารักเพอเป็นคนจริงใจคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นไปเลย
ครับ
แต่หน้าพีคดูไม่จริงใจนะลูก
เฮ้ย
ตอนนี้หน้าพีคดูเป็นนักแสดงอยู่
ไม่ เป็น partner ผม
ตอนแรกก็ดูดีพอคุณพูดเริ่มไม่ใช่ละ
เริ่มไม่ใช่ละ
อย่าง EP ล่าสุดหลายคนก็มองว่าทำไมแสนแก้ว ชอบคิดตลอดเวลา
ครับ
ชอบแบบแล้วก็แช่นานด้วยเพราะอะไรมันยังไงพี่อยากรู้
คือมันยังไม่เคลียร์ไงคือ
เพราะว่า EP 1-3 มันชอบลื่นไงแต่พอหลังๆมันเอะอะก็แบบ
คิด
ใส่คิดคิดคิดตลอดเวลา
อ๋อคิส
อ๋อคิส
จูบอะ
คิดเออคิด
อ๋อ
คิสถึงไง
อ้าวก็ผมพูดจากตัวแสนแก้วเลยนะ
เออ เออ
คนคนหนึ่งที่แบบโหยหาความรักมาตลอดชีวิต แต่ว่าโดนกีดกัน วันหนึ่งเราเจอรักแท้ของเราอ่ะ มันก็ต้องอยากแสดงความรักเป็นธรรมดา
ก็หิวเข้าใจได้
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะ
เอาพอที่อย่างนี้เข้าใจได้เลยโดยปกติไม่เห็นจะเข้าใจอะไร
เข้าใจได้เลย
เขาก็ไม่ขัดผมก็
เลย
เนี่ย
สนองกันไป
อ๋อเหรออ๋อ
ก็หิวเหมือนกัน
อะไรนะ
เรียกว่าแบบเออชอบกัน
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
เออ
เออ
มันคำสมัยนี้ไง
อะ
พูดให้เข้าใจตรงกัน
มันยากมาในหลาย take ที่จะต้อง kiss กันตลอดเวลา
แรกๆช่วงที่เป็น คิวแรกๆก็ยากสำหรับพวกเรามาก
แรกๆคือเขินกันอยู่
มือไม้ไม่รู้จะไปวางตรงไหน
อืม
พี่ปุ้ยก็ช่วยเนาะ
ใช่
หลังๆพี่ปุ้ยไม่ต้อง
เออเออ
<laughs> หลังๆพี่ปุ้ยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทำให้ดู
พี่ปุ้ยไม่เป็นไรฮะพอทำไปพี่ปุ้ยก็เดินมาอยู่ดีแหละ ไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมเขามันขัดใจยังไง ระหว่างเรากับของพี่ปุ้ย
คือเรื่องส่วนมากเป็นเรื่องที่ตีความมากกว่าไม่ใช่เรื่อง physical สักเท่าไหร่เนาะ
อืมคือพี่ปุ้ยก็ปล่อยให้เราเล่นนี่แหละ
ที่
คือการแสดงความรักหรือการ แบบใกล้ชิดกันอ่ะ มันก็จะออกมาในรูปแบบของ character ของแต่ละคน แสนแก้วอาจจะยังไม่กล้าตอนแรกๆ
อืม
ศศินก็อาจจะต้องเป็นผู้นำ
อ่ะเข้าหา
หน่อย เข้าหาหน่อย แล้วพอ เราบรรเลงเพลงไปด้วยกันเนี่ย มันก็จะ ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้ว พี่ปุ้ยก็จะให้เราเล่นเอง
แล้วพี่ปุ้ยเขาก็จะมีมุมของเขาที่มันลึกซึ้งกว่ามาเพิ่มเติมให้เราซึ่งมันสวยงาม
ความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันคือจูบแรกของเรา หรือว่านี่คือ เราเจอคนที่รักเราแล้วอะไรเงี้ย มันก็ บางทีแสนแก้วก็จะร้องไห้บ้าง เพราะมันแบบรู้สึก เหมือนความรู้สึกมันล้นมาก
มันล้นเหรอ
ปากเหม็น
ชิงพูดอะไรออกมาเนี่ย
จริงๆจริงๆพอมาดู react กันเองเนี่ยตอนอย่างเงี้ยมันเขินไหม
เขิน ว่าล่าสุดที่เราไปดูในโรงอ่ะ
เออ
เขินตัวบิดเลยอ่ะ
ยังไงมันเขินยังไงมัน
ใครเขินกว่ากันโดยปกติ
ผมน่าจะเขินกว่านะ แต่ก็เขินเพิร์ลก็เขินเหมือนกัน
ก็เขิน
คือ ไปดูในโรงมันจอใหญ่ด้วยอะผมพูดตรง
แล้วดูพร้อมคนอื่นอ่ะ
แล้ว แบบ โอ้โห แค่บอกรักกันคือผมก็ยังแทบจะมุดเบาะนั่งหนีแล้วอะ แต่ว่ามันมีการจูบกันด้วย ซึ่งมันแบบ แต่ผมว่ามันสวยงามนะ
เออ
เออแต่เราก็เขินตัวเองอยู่ดี
ใช่
อาการตอนนั้นเป็นยังไง
ก็นั่งกุมแขนกันอยู่อย่างเงี้ยแบบ
มวนท้อง ปิดตา
เออ
มวนท้องเข้าใจสายวายสาววายละ
อืมแต่หลังจากนั้นเราก็ ทุก EP เราก็รัวหมดเลยนะ
ใช่
เราก็รัวเลยนะ
ก็พอเห็นว่าฟินก็เลยรัวเลย
คือเมื่อไหร่มีโอกาส ก็ คนมันรักกันอ่ะคนมันรักกัน
เออ
อันนี้เพลงปะ
ต่อให้มี ยังไม่ใช่เพลงคนมันรักกันต่อให้แบบมีใครมาขัดขวางเรา ถ้ามันมีจังหวะ เราก็พร้อมที่จะใกล้ชิดกันตลอด
พี่ถามจริงๆเวลาคุยอย่างเงี้ยเวลาเขา shot feel เราพีครู้สึกยังไง เวลาเพลอย่างเงี้ย ที่อยู่ดีก็แบบว่า
ไม่ผมดูออกนะ
เออเสียงในหัวโผล่ออกมา
ว่าในใจเขาเสียงในหัวเขาอะด่าแต่ว่าเขาพยายามแบบเออหน้ากล้องไม่ด่าละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วถ้าเป็นหลังกล้อง
ด่าละ
ไม่
เขาด่าไงคำในหัวอ่ะสมมติถ้าเป็นอย่างเงี้ยคิดไหมว่าพีคจะว่าอะไรถ้าเราพูดอย่างเงี้ย
เขาจะว่าใกล้ อย่างนี้ ว่าไม่ให้คนอื่นได้ยิน
อ่า
ว่าให้ผมได้ยินคนเดียว
เออแล้วเราเป็นไงเราสลดเราแบบว่าเออ
เราชอบ
อ๋อชอบอะไรอย่างงี้เหรอ
คือชอบท้าทายระบบเขาเนี่ยเหรอ
อะไรใหม่ๆครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น แบบคู่จิ้นหรือว่าใครเขาทำกันอย่างนี้ก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเรา
ผมรู้สึกผมได้ขำไงพอผมได้ขำอ้อมีแรงละ
เออพีคยากมาเลี้ยงเขามาขนาดเนี้ย
ประมาณหนึ่ง
เออ
อาจจะไม่ใช่แค่ผมอาจจะเป็นพี่ๆทีมงานช่องวันด้วย
เออ
แต่ว่าเราก็รักกัน
ใช
เออ่
เออ
คือเดี๋ยวนี้เขาสู้มือหนักกว่าเดิมไหมอะจากตอนแรกๆ
รักทุกคน
คนนี้ครับ
เออ
ไม่นะ
ก็
ถามเขาค่ะ
ใจเย็นครับพี่ๆนักข่าวใจเย็นก่อนนะครับ
ไม่ถามพีคเออ
อ๋อ
ไม่ได้ยินคำถามเหรอ
สู้มือสู้มือคือเดี๋ยวนี้คือก็
เออ
เหมือนบอลเข้าเท้าเตะไปก็รับ
อ๋อ
เออรับ
แต่ไม่เข้าก็เตะตลอดเลยนะ พูดไม่พูดเตะไปก่อน
เตะไปก่อนบอลอาจจะยังไม่มาเตะไปก่อนแล้ว
เออ เราเป็นไงบ้างเพร์ล
ไม่กล้าพูดแล้วเนี่ย
อ่ะ
พูดหน่อยพี่อยากฟังด้วย
ยอมรับยอมรับ
ครับ
เออ
ทำไมชอบไปสู้มือเขา
ก็สนุกสนานไงคุยกัน
ถามเขา
ผมไม่ชอบคุยอะไรที่มันแบบว่าจริงจังจนเกินไป
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะเครียด บ้านเมืองเราก็มีอะไรเครียดอยู่แล้วถูกไหมล่ะชีวิตเราอ่ะเราก็ เพิ่มสีสันให้ตัวเองกันหน่อย
ดูหน้าพี่ก่อนหันไปดูหน้าพี่ก่อนไอ้พี่ตอบอ่ะ
ไม่หมายถึงชีวิตคนเรามันก็มีเรื่องต้องเครียดกันอยู่แล้วอยากใ
อ๋ออยากให้คำถาม
ละครเราก็เครียดอยู่แล้ว
ห้เห็นพวกเราแล้วก็มีรอยยิ้ม
ครับ
เป็นอย่างนั้น
ใครชอบ
ถ้าชอบ
อ๋อคนแกล้งเป็นคนชอบเราก็ถูกก็ถูก คือถ้าใครแกล้งเราก็เขาชอบเรา
โดย อ่าจริงปะ เราเป็นสไตล์แบบนั้นปะแกล้งคนชอบรักหลอกอยู่หนอก
ก็จริง รักหลอกจึงหยอกเล่น
เออ
อะไรนะครับ
ไม่รักกันได้ไงเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาตั้งนาน คนเรา
ไออีก2 EP ที่เหลือมันจะขนาดไหน เพราะพี่ไอหญิงเขาบอกว่าเตรียมน้ำตาด้วยเพราะมันจะต้องมีคนจากไป
โอ้ เฮ้ย
พี่ไอหญิง
เออ
เฮ้ย
พูดพี่ไม่ได้พูด
เฮ้ย
คือถ้าเอางี้ดีกว่าถ้า
ครับ หน้าเพร์ลเก็บไม่อยู่แล้ว
เอาแล้ว
เพร์ลไปแล้วเว้ยไม่เกี่ยวกับกูแล้วเว้ย
พอพอ
นี่พี่หญิงพูดอะไรออกไปเนี่ย
เออเขาบอกเขาพี่หญิงเขาเป็นคนกุมความลับไงเขารู้ทุกเรื่อง
บอกว่าจะมีคนหนึ่งจาก
จากไป
มีคนจากไป
ผมว่า เราอย่าเพิ่งเชื่อใครเลยดีกว่า
เออ
เราต้องรอมาลุ้นแต่ว่า ผมบอกเลยว่าจะมีอีกหลายๆซีนที่ เราใส่กันเต็มมาก แบบเป็นซีนที่สำคัญของเรื่องมาก
เอางี้ดีกว่าถ้าเขาเรียกว่าอะไรอะคะแนนเต็มอะตอนนี้มันยังไม่เต็มนะความดราม่าของเรื่องเนี้ย
เฮ้ย
ประมาณ 70% 75
เออ
แปลว่า EP ที่เหลือเนี่ยมันจะไปถึง100นะทุกคน
เออ
เตรียมรับแรงกระแทกให้ดี
ๆมีหลายๆคนขู่ช่องวันแล้วนะครับ
กลัวโดนเผาไหมลูก
บอก
คือผมไม่กลัวโดนเผาเลยแต่เผาให้ถูกวันอย่าเผาวันที่ผมอยู่
บอกแม่แม่เรายังไง
แค่นั้นพอ
เออ
โอ้ย
เลือกวันดีๆฮะบอกกันก่อน
คือวันอังคารนี้ช่องจะยังอยู่ไหมคืนวันอังคารช่องจะยังอยู่ไหม
เอ้ย
ต้องอยู่ก่อนวันอังคารต้องอยู่ก่อน
ไม่คืนวันอังคารอ่ะพอจบแล้วคือช่องยังอยู่ไหม
จะอยู่ไหมนะ
บอกไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรเราไม่ได้อยู่ช่องเรามาดูรอบพิเศษ
เรามาอยู่ช่องเรามาอยู่รอบพิเศษบอกได้
อ๋อใช่เราไม่ได้อยู่ห้องเนาะ ยังไงก็ทุกคนเผื่อด้วยแล้วกันแกลลอนหนึ่ง
โอ้โห
ดีใจดีใจไหมว่ามันโซเอาเลยนะ
ดีใจมาก คุณดีใจ
ดีใจมากครับ ขอบคุณมากที่ส่งมาให้ ดีใจมาก ขอบคุณทุกๆคนมากทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ ที่หลายๆคนแบบ เฮ้ยจองตั๋วอะไรเพื่อที่จะมาหาเราใน Final EP แล้วผมบอกเลยว่า มันเต็มอิ่มแน่นอน เพราะเราไม่ได้แค่ดูละครพร้อมกัน แต่เราก็ยังมีbenefit ต่างๆ ที่แบบทุกคนได้ อยู่คุยกับเราใกล้ชิดกับเราแน่นอน
แล้วตอนสุดท้ายคือ2
ผมก็
ชั่วโมง
เออ ใช่ใช่
เต็มเต็ม
เราดู EP 12 เนี่ยคือ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงนะครับ คือดูกันให้ตาเปียกตาแฉะไปเลย
อืม ต้องเตรียมอะไรไปบ้างคะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ทิชชู่
ฮัลโหล
โอ้ยเราให้
ต้องเป็นทิชชู่เปียกเลยแหละ
อยู่สยามสแควร์
คือเครื่องสำอางอ่ะน่าจะใครแต่งหน้ามาหลุดหมด เตรียมเครื่องสำอางมาเติมกันด้วย
เออ อืม
ไม่เดี๋ยวพี่จะเดินกลับไปที่ชั้นเรียน
อะไรนะครับ
เขิน
ผมบอกเลยว่า
ก็ยังมีเนาะ
มันก็ต้องมีนะ มันจะมีน้ำตาอย่างเดียวก็ไม่ได้ ละครของเราเนี่ยมันก็หลากหลายแนว มีดราม่าได้ ความรักก็มี
บอกเลยว่ายังครบรสอยู่ทุกคน
อ่า
ต้องรอติดตาม
ก็รอดูว่าช่องจะอยู่ถึงวันพุธไหม
แต่เราอยู่
ครับยังไง ก็อยากขอบคุณ แฟนๆทุกคนที่ให้การตอบรับของ Final EP เราอย่างดี เพราะว่าเปิดมาวันแรก ดีใจมากที่หมดเลยภายในวันเดียว ไม่คิดว่าจะหมดด้วยซ้ำตอนแรกแต่พอมันหมดก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแทนทีมงานทุกๆคนด้วยครับผม
โอเคค่ะเจอกันวันอังคารสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เจอกันวันอังคารเหรอครับ
ใช่จ้ะ
พี่ไปดูด้วย
อุ้ยถ่ายรูปกลางก่อนเนาะ
ไม่ไปพูดไปงั้นแหละ
คราวนี้ พีคต้องสะกิดบ้างละ กลาง พีคต้องสะกิดบ้างแล้วนะพีคต้องสะกิดบ้าง เสียงในหัวมันใช้เป็นประโยชน์
ดูมันดิ
<laughs>
ดูมันดิ